กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและขอต้อนรับสู่ช่อง dinokung ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมจะมาทำคลิปสอนสร้างบ้านโมเดิร์นง่ายๆนะครับ เป็นโมเดิร์นที่สำหรับเอา ในชีวิตรอดนะครับทุกคน โอเค ไปเตรียมของกันเลย โอเคครับ นี่คือบล็อกในการสร้างนะครับทุกคน ก็จะมีบล็อกไม้ ไม้โอ๊ก มีบล็อกอิฐ มีกระจกสี เทา2อันแบบแผ่นกับแบบบล็อก แล้วก็กระจกใส แล้วบล็อก อิฐ stone brick แล้วก็บล็อกครอส อันแรกให้เราวางบล็อกไม้ก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เว้น3วางอีก 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ต่ออีก 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ลงมาอีก 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ สูงขึ้นอีก 2 1 2 แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ วางไปจนสุดเลย นี่ แล้ว ให้เราเอาบล็อกอิฐ สีเทา วางตัวนี้นะครับ สูง 1 2 3 4 5 สูง 5 นะครับ สูง 5 บล็อก วางแบบนี้ แล้วก็วางกระจกแบบนี้เลยนะครับ นี่ ทำด้านหลังด้วยนะ สูงขึ้นอีก 1 2 3 4 5 ฝั่งนี้ด้วย แบบนี้ แล้วก็วางกระจกปิดไป แล้วก็วางชิดกันเลย ปิดไปเลย แบบนี้ ปิดไป แบบนี้เลย แล้วก็ปิดตรงนี้1 2 3 1 2 3แบบนี้แล้วก็ใส่ บล็อกกระจกไป 4อันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้แบบนี้มา แล้วเราเอาบล็อกอิฐตรงนี้มาวางตัวนี้นะครับสูง1 2 3 4นี้ ตึบ ตึบตึบ แบบนี้นะครับนี่เราก็จะได้มาแบบนี้ ให้เราเอา บล็อกคอร์สมาวางตัวนี้นะครับ วางปิดไปเลยนะเนี่ยแบบนี้ ปิดไปปิดบ้านเรา เนี่ยปิดบ้านไป ปิดไป แบบนี้ฝั่งนี้ก็ปิดไปด้วยนะทุกคน แบบนี้ ตัวนี้เราก็ปิดไปเหมือนกัน นี่แบบนี้ โอ้ยตรงนี้ไม่ต้องปิดตรงนี้ไม่ต้องปิดนะทุกคน ลืม นี่เราก็จะได้แบบนี้มา นี่ตรงนี้ทุบทิ้งไป นี่เราก็ได้แบบนี้ ดูด้านหลังก่อน ด้านหลัง ผมคิดว่าผมวางผิดนะ นี่ก็ทุบตัวนี้ออกก่อน นี่แบบนี้ แล้วเราก็ปิดไปเลย
ปิดปิด ปิดไปให้หมด ปิดไปให้หมดเลยทุกคน
พอเราปิดเสร็จแล้วเราก็สแลบมาวางตรงนี้
วางไป วางให้หมดเลย วางปิดเลยนะทุกคน วางปิดให้หมด แบบนี้ทุกคน นี่ ปิดไปปิดไป ปิดฝั่งนี้ด้วยนะ
นี่เราก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเรายื่นออกมาอีกหนึ่งบล็อก แบบนี้ ยื่นเลยอีก ฝั่งนี้ด้วย เอาหมดทุกด้านเลยนะ ไม่ต้อง นี่ยื่นมาหนึ่งบล็อกแบบนี้ทุกคน ฝั่งนี้ก็ต้องยื่นนะถ้าจะไม่ผิด ลืมเองสร้างเองลืมเองเอาดิ ยื่นมาให้หมดเลย โอ้โหฝนตกอีก เดี๋ยวปรับแป๊บ โอเค นี่เราก็วางไปต่อนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่เราได้แบบนี้ เราวางบล็อกที่2นะ <coughs> เฮ้ยเสียงหาย วางบล็อกที่2นะทุกคน วางไป วางไป วางแบบนี้เลย วางผิด ตึ๊บ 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 วางไป นี่เราก็จะได้แบบนี้ เป็นบ้านโมเดิร์นแบบนี้นะครับทุกคน โอเค ต่อไปไปเตรียมของตกแต่งครับ นี่คือบล็อกเก็บไว้ทำต่อนะครับ โอเค ขั้นแรกเราทุบตรงนี้ออกเลย ก็ใส่เป็นกระจก ทุบ แล้วก็วางกระจกไป แล้วก็ทุบตัวนี้ครับ เพื่อใส่เป็นประตู ใส่ไป ประตู แล้วตรงนี้ ผมก็จะทุบออกมาตึ๊บ หนึ่ง สอง สัก4บล็อกนะครับ ฝั่งนี้ด้วย แล้วเราก็วางเป็นบล็อกหิน
บล็อก stone นะครับ วางไปวางไป ทุบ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 แล้วก็วางเป็นบล็อก stone ให้หมดเลยนะครับทุกคน โอเค วางไป วางเป็นบล็อก stone โอเค
นี่ เราก็จะได้แบบนี้มานะ ต่อไปฝั่งนี้ เราก็จะทุบตรงนี้ออก เพื่อใส่เป็นกระจก2บล็อกนะ ทุบ ตึ๊บ ตึ๊บ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ มีบล็อกควอตนะครับ วาง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วบันไดกลับหัว วางไว้แบบนี้นะครับ นี่ ก็จะได้แบบนี้ ฝั่งนี้ก็ทุบอีก2นะครับ นี่ วางกระจก บล็อกควอต ตัวนี้ทุบเลยนะ ก็วาง แบบนี้ ทุบแล้วก็วาง แล้วก็ใส่บล็อก บันไดกลับหัวลงไป ฝั่งนี้ผมจะ ใส่กระจกตรงนี้ 2บล็อกเหมือนกัน วาง ใส่บล็อกคอร์สลงไป ตรงนี้ก็ทุบเหมือนกันนะ แล้วก็ใส่ไป แค่นี้ครับ แล้วก็เอาไปไม้มา วางตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะได้เป็นทางเดิน ทางเดินสุดสวย ก็วางตัวนี้ด้วยก็ได้นะ ถ้าใครจะวางก็วาง ใครไม่วางก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่เราก็จะได้เป็น บ้าน โมเดิร์น แค่นี้ แล้วด้านในผมจะ ใส่เป็นบล็อกไม้เดี๋ยว ลบตัวนี้ออกก่อน ผมว่าผมจะใส่เป็น
เป็นไม้ birch แทนนะครับ ก็ดูว่ามันจะสวยกว่า ใส่เป็นไม้ birch โอเคไม้ birch นะครับทุกคน ใส่เป็นไม้ birch ไป แบบนี้นะ โอเค เราก็จะได้บ้านโมเดิร์นมา นี่มันก็จะเหลือแบบตกแต่งด้านในนะครับ ใครที่จะตกแต่งเองก็ตกแต่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องตกแต่งตามผมนะครับ ผมจะตกแต่งเป็นตัวอย่างนะครับทุกคน เดี๋ยวผมวางนี้เสร็จก่อน
โอเค มา เดี๋ยวผมจะทำเป็นการตกแต่งตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่คือของตกแต่งนะครับ นี่ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณเท่านี้นะครับ โอเค เตียงสอง ตรงนี้ก็จะเป็น หนังสือให้อ่านแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ จะเป็นพุ่มไม้นี่แบบนี้นะครับ วางตะเกียงด้านบนตรงนี้ แล้วก็ ไม่ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นหนังสือแบบ นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่อง นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นรูป เอารูปนี้แล้วกัน ฝั่งนี้ผมก็จะวางเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับ แบบนี้เลย นี่ แล้ว พรมบันได ลืมตัวครับ แล้วก็เตานะครับ ตัวครับผมจะวางไว้ตรงนี้ เตาสองเตานะครับ แล้วก็ ตัวเป็นเหยียบนะครับ ผมจะวาง เพื่อให้มันดูสมจริงนะ นี่ แบบนี้ แล้วบันไดผมเอามาทำอะไร ผมจะเอามาปิดไว้ตรงนี้ เนี่ย ให้มันดูแบบ ดูมีอะไร ไม่ใช่แบบ มันแบบโล่งๆอ่ะ ดูดิ นี่ ผมก็จะวางไว้แบบนี้นะ นี่ทุกคน แล้วผมก็จะวางไว้ตรงนี้ ไปเรื่อยๆแบบนี้เลย นี่ ประมาณนี้เลยทุกคน เนี่ย ปิดฝนแป๊บ โอเค นี่คือบ้านของเรา ใส่ไฟตัวนี้ให้ก่อน <coughs> เสียงหายอีกแล้ว ตึ๊บ นี่คือบ้านของเราทุกคน เดี๋ยวตกแต่งภายนอกให้ดูก่อน ก็จะต้นไม้มา ใส่หญ้าไป นี่ทุกคน แล้วก็ได้แล้วบ้านโมเดิร์น โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยครับ ใครที่ชอบก็ลืมกดแชร์ด้วยนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ